The Knowledge Story เรื่องราวดีๆ รอบๆตัวที่เราจะนำมาสรุปให้คุณฟังอย่างเข้าใจง่าย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ วันนี้ผมมีเรื่องมาเล่าให้ฟัง
พลังแห่งความพยายาม วันนี้เราจะมาพูดถึงพลังแห่งความพยายาม ในการแสวงหาความสำเร็จ พรสวรรค์มักถูกยกย่องว่าเป็นบัตรทอง บัตรผ่าน หรือบัตร VIP เสมอ ซึ่งมันเป็นความสามารถโดยกำเนิดของแต่ละคนที่ทำให้คนแต่ละคนนั้นแตกต่างกัน แม้ว่าความสามารถจะถูกกำหนดเอาไว้แล้วในแต่ละคนนะครับ แต่ความพยายาม ความอุตสาหะ และความอุทิศตนอย่างไม่หยุดยั้งของคนที่ไม่ได้ถูกเลือก จะกำหนดระดับความสำเร็จในท้ายที่สุด คุณว่าจริงหรือเปล่า ความสามารถเป็นของขวัญที่ช่วยให้บุคคลมีความได้เปรียบในบางด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านดนตรี กีฬา คณิตศาสตร์ หรือในด้านอื่นๆ ความสามารถจะเป็นรากฐานของความเป็นเลิศ แต่อย่างไรก็ตาม สิ่งสำคัญ คือต้องตระหนักว่าความสามารถเพียงอย่างเดียว ไม่เพียงพอที่จะรับประกันความสำเร็จได้ บุคคลที่มีความสามารถหลายคนสะดุดล้มเนื่องจากขาดความพยายาม ไม่มีระเบียบวินัย หรือความมุ่งมั่น โลกได้เห็นเรื่องราวความสำเร็จมามากมาย ที่ดูเหมือนจะเป็นความสำเร็จเพียงชั่วข้ามคืน จากบุคคลสำคัญหรือบุคคลดังๆต่างๆ แต่เมื่อเรามองเข้าไปลึกๆ เราก็จะเห็นชั่วโมงของการทำงานอย่างหนัก การฝึกฝน และความทุ่มเท ที่เขาเหล่านั้นไม่เคยปรีปากบ่นออกมาให้เราได้ยินมาก่อน คนที่ประสบความสำเร็จ เข้าใจว่าความเป็นเลิศไม่ใช่ผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นทันทีทันใดของความสามารถ แต่เป็นผลจากความพยายามอย่างต่อเนื่องตลอดเวลามากกว่า ความพยายามเป็นแรงผลักดันที่อยู่เบื้องหลังในการเปลี่ยนศักยภาพให้กลายเป็นความจริง ไม่ว่าคนคนหนึ่งจะมีความสามารถเพียงใดก็ตาม การบรรลุความสำเร็จก็ต้องอาศัยความพยายามอย่างต่อเนื่องและตั้งใจทั้งนั้น ความพยายามเป็นแรงผลักดันที่อยู่เบื้องหลังในการเปลี่ยนแปลงศักยภาพให้กลายเป็นความจริง คนที่ประสบความสำเร็จเข้าใจว่าความเป็นเลิศไม่ใช่ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นทันทีของความสามารถ แต่เป็นผลมาจากความพยายามอย่างต่อเนื่องตลอดเวลามากกว่า ความพยายามเป็นแรงผลักดันที่อยู่เบื้องหลังในการเปลี่ยนแปลงศักยภาพให้กลายเป็นความจริง ไม่ว่าคนคนหนึ่งจะมีความสามารถเพียงใดก็ตาม การบรรลุความสำเร็จนั้นต้องอาศัยความพยายามอย่างต่อเนื่องและตั้งใจ ในเรื่องนั้นจริงๆด้วยเช่นกัน ความสำเร็จมักไม่ใช่การเดินทางเชิงเส้นตรง ความท้าทาย ความพ่ายแพ้ และความล้มเหลว เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ไม่ใช่ว่าจะโรยด้วยกลีบกุหลาบไปในตลอดในทุกๆเรื่อง สิ่งที่ทำให้บุคคลที่ประสบความสำเร็จแตกต่างออกไป คือความสามารถในการอดทนต่อความยากลำบากที่อยู่ตรงหน้านั้นต่างหาก ความพยายามไม่ใช่แค่ปริมาณของเวลาที่ใช้ไป แต่ยังรวมถึงคุณภาพของเวลานั้นด้วย เรียนรู้จากความผิดพลาด ปรับตัวและเติบโต แข็งแกร่งขึ้นในแต่ละความท้าทายที่เกิดขึ้น ความพยายามที่ยั่งยืนจะขับเคลื่อนบุคคลไปสู่การเติบโตอย่างต่อเนื่อง การเดินทางแห่งความสำเร็จนั้นถูกทำเครื่องหมายด้วยขั้นตอนเล็กๆน้อยๆที่เพิ่มขึ้นทีละน้อย ซึ่งสั่งสมมาตามกาลเวลา เพื่อสร้างรากฐานที่มั่นคงสำหรับความสำเร็จ บทสรุปของเรื่องนี้ก็คือ แม้ว่าความสามารถจะเป็นทรัพย์สินที่มีค่าอย่างปฏิเสธไม่ได้ แต่ความพยายามที่ลงทุนไปแล้ว เมื่อเวลาผ่านไป จะเป็นตัวกำหนดระดับความสำเร็จที่จะบรรลุได้อย่างแท้จริง การเดินทางสู่ความสำเร็จคือการวิ่งมาราธอน ไม่ใช่การวิ่งระยะสั้น และต้องอาศัยความมุ่งมั่นในการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง และอดทนและอยู่กับมันได้นาน อันนี้ต่างหากถึงจะเข้าใกล้กับความสำเร็จ ขอให้คุณสำเร็จในสิ่งที่คุณคาดหวังนะครับ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ